ชุดหาหอยนี่ไง
สี่ปีค่ะลืมลืมแสนหวีได้ยังครับคำซื่อกำลังเก็บอะไรเอ่ยอย่างนี้ไม่เคยใช้ได้อยากลองใช้ไงโอ้โห
ค่ะ
หอยใหญ่คือผมอยู่กับน้องม่อนมาประมาณ สามสี่ ปีครับเพิ่งจะเห็นน้องม่อนสวยก็วันนี้แหละให้น้องม่อนชิมพอนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นน้ำกับน้องม่อนแล้วโอ้โห
นี่ เจออยู่
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเฮ้ยอย่างนี้คนหวานแหก็มีกำลังใจดีมีสาวๆมารอปลดปลาเนี่ยนี่นี่ดูกุ้งครับกุ้งกุ้งกุ้งน้ำปลาตัวใหญ่ครับนี่โอ้โหตัวใหญ่เนี่ย เส้นทางการเดินทางของผมในวันนี้ครับผมกลับมาสู่บริเวณโซนที่เป็นแม่น้ำปายและก็บริเวณโซนที่เขากำลังจะเดินทางข้ามไปอย่างโซนที่เป็นฝั่งนู้นครับ เพื่อที่จะไปหาหอยหาปลาหากุ้งหากินหาความสุขหาเรื่องราวดีๆกับการเดินทางมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง และนี่คือผมอันแรกออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางครับ การเดินทางครั้งนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับไม่ต้องกลัวถ้าจะได้รับชมความสวยงามตามท้องเรื่องไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติวิถีชีวิตและก็ผู้คนและที่อะไรรู้ไหมที่ขาดไม่ได้คือนางเอกสาวงามตามท้องเรื่องวันนี้จัดให้นะเดี๋ยวรับชมการเดินทางของผมในวันนี้ครับรับรองจะทำให้ วันนี้ดูดีมีราคาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกัน นี่ทีมงานรออยู่นะรอชมนางเอกแบบเต็มๆครับ สวัสดีน้องม่อน
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะนางเอกของเรา
เจอกันอีกแล้ว
แล้วเดี๋ยวทางวันอันไหนชุดชุดชุดหาหอย
ชุดหาหอยนี่ไง เดี๋ยวก็ถอดไปเลย
ถอดมาเลยโอ้อย่าอย่าพูดอย่างนี้พี่กำลังรอลุ้นนางเอกคนที่น้องม่อนจะพามาวันนี้พาหลานสาวมาด้วยใช่ไหมครับได้ข่าว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากเห็นใช่ไหม
อย่าจะจะเพิ่งเห็นข้างหลังอย่าเพิ่งเห็นข้างหน้าอย่าหันมาไว้เห็นข้างหน้าตอนที่ลงเรือดีกว่า อันนี้คือสาวแสนหวีใช่ไหมเนี่ย
สาวแสนหวีเลยค่ะคนนี้
อ่า
สาวไตจริงๆเลยค่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มมีความหวังเออชื่อชื่ออะไรครับ
น้องน้องคำซื้อค่ะ
คำซื่อคำซื่อจะเพิ่งหันมานะจนกว่าจะลงไปหาหอยนะสัมภาษณ์ข้างหลังนะคำซื่อ ไปไปยืนคุยข้างหลังดีกว่า ไม่ต้องหันมานะ คำซื่อ
เจ้า
ไปสูงค่ะ
ไม่สงค่ะ
มาอยู่ไทยกี่ปีแล้วครับ
สี่ปีค่ะ
สี่ปีค่ะลืมลืมแสนหวีหรือยังครับ
อำลืมค่ะ
อามลืมนะแล้วจะกลับไปเมื่อไหร่ครับ
ไปเปิดหลานก่อนอ๋อ
ไปเปิดด่านก็ไปแล้วอย่าอย่าลืมพาพี่ไปด้วยนะครับน้องคำซื่อ
ค่ะ
โอเค วันนี้คำซื่อจะไปหาอะไรเนี่ย
หาหอยค่ะ
หาหอยจริงๆนะ เราไม่ถือหรอเอาทำหาหอยมากินได้คำซื่อ ถือไหม
ถือ ไม่ถือค่ะ
ไม่ถือค่ะโอ้โหไม่ไม่เห็นหน้าหรอกเห็นหลังพอ <laughs> ทำไม
เห็นหน้าแล้วเปลี่ยนได้จน
ทำไมมันเรียบร้อยจังอ่ะ
เอา
คือ
อีกแล้ว
คือเขาไม่ได้ไปเดินห้างน่ะ ถ้าไปเดินห้างว่าอย่างมันเรียบร้อยแล้วนี่ก็ต้องชุดแบบนี้นี่นี่มาถึงจะแบบเจริญหูเจริญตาหน่อย
ก็หามาให้แล้วนี่ค่ะวันเนี้ย
<laughs> ว่าจะได้มีแรงหาไง แต่พี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
หาหามาแทนแล้วค่ะ
เออนะแล้วเราจะเดินตามน้ำไปหรือว่ายังไงเนี่ย
จะขี่เรือไปค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะมีเรือมารับอ๋อมีมีเรือสวัสดีครับพี่ เดี๋ยวขออนุญาตอาศัยไปหาหอยนี่นะ โอ้น่ะ
อันนี้คือคนขับเลยค่ะ
ไม่หาปลาไม่หากุ้งไม่หาอื่นแล้วเราจะหาหอยนี่นะ โอ้คนที่เจ้าหาหอย นะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับคำซื่อก่อน
ได้ค่ะ
เออนะ ได้ยินเสียงคำเออใช่ละลายเลยเห็นหลังคำซื่อ ร้อนไหมหลังจะละลายแล้วคำซื่อ หลานสาวเนอะไม่เป็นไรเนอะ
หลานสาวค่ะ
เดี๋ยวก็ไปแสนหวีก็เป็นนางเอกนะ
นางเอกคนต่อไป
เออคำซื้องวดหน้ากลับไปนี่คือจะไปแต่งงานแล้วไปทำอะไรเปล่า <laughs> ถามก่อนมาอยู่ไทยนานเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ย
ยังยังไม่มีแฟน
ฮะยังไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
ไม่เชื่อหรอก <laughs> สวยๆอย่างงี้ไม่มีแฟนจะมามาไม่เชื่อเลยแต่ถ้ามอนเนี่ยพี่ก็ไม่เชื่อดู
จริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องม่อนจะจะจะเปลือยเปลือยเสื้อออกครับ
โสด
<laughs> แล้วเราก็จะเอาน้องม่อนไปย่างในย่างหั่นริมน้ำเลย <laughs> หมูขาว พูดเล่นน้องม่อนผอมน้องม่อนหุ่นดีแล้วน่ารักนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบรรยากาศวันนี้ครับคุยกันสนุกสนุกนะจริงๆมีเยอะนะวันนี้เป็นสาวไตนะที่จะไปด้วยกัน
ทีมงาน สาวไตทั้งหมดเลยค่ะ
อ่าจัดไปนะเดี๋ยวรอชมบรรยากาศนะ
ห้าหก
คือไม่ไม่ใช่ว่าอะไรคือไปกันทุกอาทิตย์เป็นวันหยุดที่สาวไตอ่ะอยู่ในแม่ฮ่องสอนไปเที่ยวแม่น้ำกันเพราะช่วงนี้ร้อนคลายร้อนด้วยเนาะ
ไปทุกวันอาทิตย์ ใช่ ไป หาปลาหาหอยแล้วก็ไปเนี่ยค่ะแถวน้ำปาย
ไปทำอะไรกินกันอืม เป็นวิถีชาวบ้านแล้วเอาบรรยากาศชิวๆได้พบปะพูดคุยกัน
ใช่ค่ะ เป็นวิธีที่เขาทำทุกวันอย่างเงี้ย
เออได้จ้ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยนะแต่
อยากเห็นหน้าใช่ไหมแน่
พี่ไม่ให้คนดูเห็นหรอพี่เห็นคนเดียวพอนะคำซื้อนะคำซื้อ ฮะหอยก็ดำอยู่ให้ข้างหลังนะเวลาคุยพี่ก็หันหลังคุยนะอย่าหันหน้ามานะหันข้างได้นะหันข้างหน่อยหันข้างหน่อยคำซื้อ นี่
ข้างหน่อยหันข้างหน่อย
หันข้างพอข้างพอข้างหน้าพอไม่ต้องหันหน้านะพอแล้วเห็นข้างหน้าพอแล้วไปยังไงก็ไปได้แต่ว่าอย่าลืมนางเอกของพี่นะน้องม่อนนะ
พี่เน่ไม่เป็นห่วงน้องเลยเหรอ
ไม่ไม่เป็นห่วงนะวันนี้ขออนุญาตเป็นห่วงนางเอกก่อน
อ้าว
วันนี้เราจะไม่เห็นหน้านางเอกเราบอกก่อนเราจะไม่เห็นหน้าอีกทีก็คือวันที่ทำอาหารเต็มๆนั้นเป็นชุดไตใหญ่นะ
อันเรากลับนั้นก็
เพราะว่าอย่างนั้นเดี๋ยวคนไม่ตื่นเต้นไงคอนเทนต์พี่ต้องแบบให้คนตื่นเต้นตื่นเต้นเงี้ย
ใช่ค่ะ
นะ เออไม่ต้องหันหน้ามาน้องน้องคำอะไรคำซื่อ
ซื้อ
คำซื่อวันนี้จะลงหาหอยชุดนี้เลยใช่ไหม นี่คือชุดหาหอยนะ นี่ทีมงานทีมงานสาวไทยใหญ่ครับหัวเราะกากเลยครับนี่
โอ้ยแม่มันมันได้ กองฟมกินแตก
คือหาหอยมืออาชีพ
บนแห
นี่ไงที่ใส่หอย
เตรียมไปแล้วค่ะ
โอ้นะเต็มเต็มเรือเต็มคันครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกับคนในท้องถิ่นก่อนครับเดี๋ยวเจอกันบนเรื่องราวทางวันนี้รับรองว่าสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนครับรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังนะ อันนี้เขาทำให้หลบแดดหรือว่าทำให้ทำอะไรกันเนี่ย
เอาไว้นั่งกินนั่งกินเบียร์ค่ะมันร้อน
อ๋อไว้นั่งพักผ่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
คือทำเป็นคล้ายๆกับไอ้นี่เลยอ่ะหลังคาหลบแดดเป็นใบตองตึงแล้วก็มีนั่นมันที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอกลางน้ำนะ ไม่เข้าใจเลยนี่ วิธีชาวบ้านจริงๆครับเรือคนทรายครับไปแล้วโอ้เนาะ
ดูดูไปถ่ายแล้วเขารถไฟน่ะ
อ๋อนู่นนู่นรถทรายรถทราย
ที่ดีนะ
เออเอาทีวีเอาทีวีทีวี
ไปแล้วค่ะ
วันนี้ไปเที่ยวกับสาวๆครับ
โอ้ผู้หญิงที่นั่งมา
เออน้ำใสมากเลยจะเป็นแก่งเนี่ย
ได้มันกินไม่ได้เหรอ
ต้องลงดุนไหมเนี่ย
ค่ะ นี่ล่ะอันตรายอ่ะต้องกินได้เนี่ย ลงมานี่ละกันลงเต็มหลังนี่ละ
นี่ครับตรงนี้น้ำแรงมากเห็นไหมต้องลงลงเลยเห็นไหม โอ้โห นี่แล้วหนุ่มกำลังนั่งจิบบรรยากาศเลยโอ้โหน้ำใสมากเราดู โอ้โหดู โอ้นะฟินฟินครับนะในที่สุดก็ถึงแล้วครับโซนที่เราจะต้องลงเรือครับเพื่อไปจับหอย คือมันจะเป็นโซนริมน้ำแล้วก็จะมีบริเวณที่น่าจะก่อกองไฟได้ครับเป็นเพิงเห็นไหม เนี่ยตรงนี้คือมีตะไคร่น้ำเขียวๆด้วยซึ่งมันเลยเก่งมาแก้ไปนิดเดียวเอง อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมารอสาวๆให้เต็มที่ก่อนนะครับนะเต็มชุดแล้วก็เราก็จะลงไปหาหอยครับน้ำไม่ลึกครับเราก็เตรียมหน้ากงหน้ากากมาพร้อมครับเดี๋ยวเจอเรื่องราวการทางของเราในวันนี้นะครับอ่ะ คำซื่อกำลังเก็บอะไรเอ่ยให้ทุกคนทาย
สลายค่ะ
ที่แสนหวีมีไหม
มีค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยที่ไทยเงี้ยที่น้ำไปนี่คือเอาไปกินได้เหมือนกันไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอาแล้วเก็บทำอะไรอ่ะ
ไม่เคยเอาไปกิน
ไม่เคยไปกินเอาแล้วนี่จะเก็บไปให้ใครกินอ่ะ
เพราะที่บ้านเคยกินค่ะ
เหรอ อ๋อ
บ้านแสนวีจะมีเยอะ
บ้านแฟนมี
บ้านแสนวีค่ะ
เอาบ้านแฟนมีได้ยินว่าบ้านแฟนมี อันนี้เอาไปทำอะไรครับเอาไปตากแดดไหมหรือว่ายังไงอ่ะ
ต้องไปซักก่อน
เอาไปซัก
ซักแล้วก็เอาผัดกินค่ะ
อ๋อ พี่เคยเห็นอยู่นะ อ๋อแต่นี่คือจะเอาไปทำด้วยใช่ไหมเนี่ย เอาแล้วเว้ยมีกับข้าวแล้วเว้ยกินสาหร่ายเขาถือไหมอ่ะ
ไม่ถือค่ะ
ทำได้ไหมสลายนี้ไม่ใช่เตาใช่เหรอ
ได้
เตาว่าสลาย
ได้เตานี่แหละ
กินได้ไหม
เตาก็สไลด์สไลด์
กินได้แน่นะ
ได้
เดี๋ยวจะอย่ามาให้พี่กินไปเลยเดี๋ยว พี่
ไม่แน่ใจว่าน้ำอันนี้มันขมหรือเปล่า
เอาเอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ไม่ขมนะอ๋อ มันอยู่ที่น้ำด้วยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
มีปลาเล็กด้วย
เออไปไปดูมั้งดูสาวๆพอแล้วไปไปไปตามรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ก่อน รุ่นใหญ่ยังงมหอยหรือยังเนี่ยรอรอนานแล้วนะแต่ไม่กินนะรอดูนานแล้วนะ เดี๋ยวมีแห่มาด้วยคือเดี๋ยวว่านแห่ตูมตามกินได้เลยเพราะว่าตรงนี้น้ำตื้นที่เป่งเลยดูเดินได้เลยน้ำปลาย น้ำปลายน้ำตื้นมากครับเนี่ย แต่ ตรงนู้นมีปลาเนาะ อ๋อหอยหอยเป็นกลมทางนู้นครับปลาอยู่นู้นด้วย อ่ะตกลงให้ผมตามอะไรพี่จะไปห้องน้ำเปล่าเนี่ย อ๋อหาที่นั่งพักนะครับ
ถ้ามันบางแล้วมันนั่งตรงนี้มัน
อ่าดีดีพี่มีซุ้มกองไฟด้วยโอ้นี่นี่เออเดี๋ยวมานั่งตรงนี้นะดูดีครับนี่นี่เห็นไหม คำซื้อตกลงได้หอยกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ยังไม่ได้ค่ะ
ยังไม่ได้เลยโอ้โหนางม่อน
อะไรคะ
ทำไงดีนางเอกหาหอยไม่เจอเนี่ยพี่จะได้กินไหมวันนี้
เดี๋ยวกินนี่แป๊บเดียว
ได้กินแป๊บเดียวครับนี่โอ้นี่นี่
เดี๋ยวเขาไปหาแป๊บเดียว
นี่ตั้งที่นั่งเหรอ
หาก่อนเหรอไปหาก่อนไปยาไป
ได้ที่นั่งนี่ไง
แกนี่ตอนแรกคิดคิดว่าจะไอ้นี่นะคิดว่าจะตั้งบนบนข้างบนนะคือที่ไหนได้คือเอาแก๊สมาตั้งบนนี่นะบนปี๊บคำซื้อปกติใช้เตาแบบนี้เป็นไหมหรอปกติอยู่แสนหวีมันมีเตาแก๊สแบบนี้ไหม
หนู
อันนี้จะทดลองไงคะ
เอาเหรอปกติใช้เตาฟืนใช่ไหมอยู่แสนหวีอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ไม่เคยใช้ได้อยากลองใช้ไง
อยู่ตั้งใต้แฮะ
กดไม่ลง เดี๋ยวพี่ทำให้ใจเย็นเรื่องนี้พี่พี่ถนัดอยู่พี่เซียนโอ้ยมาดูเมนูกลางน้ำครับนี่
อยู่เมืองไทยลองนี่อ่ะ ตัวใหญ่ตัวเล็กเลย
เห็ดต้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาอะไรอ่ะ
จะใส่กุ้งสดอ่ะน่ะ
อ๋อเหรอไอหัวกุ้งนี่ทำอะไรกินนะพี่
ใช่ เอาไว้ต้มเนี่ยกะจิ้มจุ่มเนี่ยกะจะได้มัน
อ๋อจิ้มจุ่มนี่นะอ๋อ
เพราะว่ากุ้งนั้นกำลังทำนั่นหมดละ
อ๋อคือไอที่กุ้งเป็นตัวนี่คือเอามาทำยำนะอ๋อไอที่ว่าเราจะเอามาทำยำครับนี่
นี่ไงอันนี้กำลังแช่ค่ะค่ะ
ล้างแบบล้างโซดานะครับล้างสะอาดสะอาดนะครับนี่ โอ้โหของกินพร้อมไม่ต้องกลัวมากับทีมงานช่วงนี้แม่ครัวทั้งนั้นเลย
ทีมงานคุณภาพค่ะสองคน
อื ม คำซื้อ ไม่หิวเราไปงมหอยอยู่นั่นแหละ
ไม่บอกจะได้เอาปลาลงทิศมาในถุงกิน
อะไรนะ
ปลาเมื่อกี้
ปลา
ปลาน้ำปลาลงทิศ
ปลาน้ำปลายเข้าไปหามาแล้วเขาก็ทำเอง แฟนพี่คนเนี้ยไปหามา
คือ คือพี่จะจะคุยให้ฟังนะผมขโมยให้ฟังนะผมได้ตัวละสี่โลมาถามมอนที่อยู่ที่บ้านอ่ะ
มีที่บ้านน้องน้องลืมมาไงพี่ล่ะ
มอนมอนจะเอามาจิ้มจุ่มผมบอกว่าเอ่อที่จะมากินปลาที่เขาคนที่หาผมรู้สึก
ลืมแล้วเมื่อกี้
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดดิปลาอะไรปลาทะแง่เหรอ
ว่าผมคิดผิดทันทีเลย ปลานี้
ต้มแร่ต้มแร่
ปลากดหัวเสียมแล้วก็ปลาช่อนงูเห่า นี่ไม่เคยเห็นสิท่า
เอาไปไหน
นี่
ไปไอ้ตกเบ็ดแล้วไปยังไง
อ๋อไปไปดำยิงมาครับ
อ๋อ
ครับพี่พี่ล่า อุ้ย
ต้องคนยิงเก่งๆ
เห็นตะขาบขาวๆอ่าใช่ครับยิงเก่งเห็นตะขาบขาวแต่ยังไม่เห็นหอยเลยไหนด้วยโอ้โห
ค่ะ
หอยใหญ่
<laughs> จับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยจับหัวมันขึ้นเออ
ใหญ่มาก จะเออ
ยาวยาวสุดไป
โอ้โหยาวด้วยไหนดูดิเรื่องจริงครับนี่
มันอันนี้อันไหนวะ
อุ้ยนี่นี่เขานี่คำคำไตห้องซังอ่ะน้องคำซื่อ
เราพี่ว่าจะกินข้าวพริก
หอยค่ะ
หอยหอยอะไรอ่ะบ้านน้องเรียกว่า
มาข้าวที่มันหลุด
หอย
หอยอะไรอ่ะ
หอยยาว
หอยยาว จะเพิ่งให้คนดูเห็นหน้าสิพี่พี่เก็บเป็นความลับน้องจะเป็นนางเอกที่แสนหวีนะหอยยาวนะ
ค่ะ
หอยยาวบ้านน้องเรียกหอยยาวนะ
ค่ะ
บ้านเราเรียกหอยอะไรพี่พี่พี่ละ
ไปจะมะนาวห้องทางยง
มันไม่ใช่หอยขมอ่ะหอยแหลมเหรอหอยตุ่นแหลมเหรอ หอยก้นยาวอ๋อหอยคำซื้อเขาหลังคำซื้อเรียกให้ครบๆนะ
หอยก้นยาว ไม่หอยตูบก็หอยก้นยาวนะ
เราซื้อจะเรียกหอยยาวมันมันดูมันดูน่ารักเกินไป <laughs> น่ารักไปทิ้ง
พอแล้วร้อนร้อนมันกด
หอยก้นยาวเนี่ยนะ
หอยก้นยาวอ๋อนี่นี่นี่โอ้สุกแล้วนะ
อันนี้จะไปลวกกับกุ้งค่ะ
ชาบู อ้าวเหรอ
นี่ไง
อ๋อนี่คือเมนูเด็ดใช่ไหม
กุ้งลวกปะ
น้ำยำก็ทำมาแล้วนะ
กุ้งไม่ลวก
ลวกไหมจะกินสดนะ
กุ้งสดๆเลย
โอ้ยสดๆอร่อยพี่หวานๆนี่คือล้างโซดาแล้วใช่ไหม
กินสดใช่ไหม ล้างเรียบร้อยค่ะนี่
อ่าล้างเอางี้แหละเอาสดๆเลย
พี่เน่ชอบกินของสด
ใช่ดูน้องม่อนเป็นตัวอย่าง
ไม่มีใครแพ้กุ้งใช่ไหม
ม่อนเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
ขอใบ อะไรอย่างก็ใบไปเจี้ย
ม่อนถ้าเป็นพี่น่ะพี่จะไม่ใส่เสื้อแบบพี่จะโชว์ความเซ็กซี่ให้คนดูตาค้าง
ไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาเอาน้องม่อนมาจุ่มชาบูครับ
เพราะลูกพี่ใส่
โอ้นี่นี่นี่โอ้นี่คือน้ำลวกก็คือทำเป็นต้มยำนะพี่นะ
ใช่
ก็คือใส่มะกรูด
จิ้มเจียวจิ้มเจียว
แล้วก็ใส่ตะไคร้นะครับนี่ทำเป็นน้ำน้ำต้มยำเลยมาดูน้องม่อนครับ นะนะ
ยำกุ้งสด
น้องม่อนจะทำยำกุ้งสดครับวันนี้แต่ว่าดูแล้วทางจะไม่ยำกุ้งสดครับจะเป็นยำหมูสดเลย
แน่
แซวน้องนี่ผิดกฎหมายวะเนี่ย
ในถ้วยมันมีในล้วงในถ้วยมันอ่ะ
นะ พี่ล่ากินก่อนผมได้ยังไงเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้แกแอบทำมันที่บ้านที่บ้านวะ
ข้าวเส้นข้าวเส้น
อ๋อเออนะน้องกินก่อนได้เลยครับน้องคำซื่อ แซวเซ็กซี่หน่อยน้องม่อนลุกให้เซ็กซี่เลย
ก็ลืมมาน้ำป่ามาอีกโอ
โอ้โหดู
ปวดขา
เอ้อเออจ้าจ้าจ้า
ยดวงกับดำมาน้ำป่ามา
คือน้องม่อนเขาน่ารักนะเขาไม่มีลุคเซ็กซี่ครับเพราะฉะนั้นดูเป็นความน่ารักของน้องสาวผมนะครับนะ ยังไม่มีแฟนบอกแค่นั้นแหละ
อาจารย์จิ้มไหมเนาะดี สดตลอดจ้า
ประกาศหาคู่ไงเนี่ยนะคนดูมโนอีกนะ น้องม่อนเขาจะแต่งงาน
เดือดแล้วนะคะเดือดแล้วนะคะน้ำซุป
น้องม่อนจะแต่งงานอายุสามสิบครับเขาบอกกับผมมาแล้วอุ้ย
อุ้ยขิงกูมีราคาค่ากู
น้ำซุปหอมขนาดนี้อ่ะ
เดือดแล้ว หอมสิคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ไง
โอ้โหแป๊บเดียวครับเป็นการเป็นงานเลย
นี่ไงนี่ไงข่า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 
ขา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 ใส่ขาหน่อยโอ้โหควันขึ้นครับนี่
ข่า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 
นี่
อุ้ยดวงตกอุ้ย
จะจะจะพี่ใจเย็นนะไทยคลิปนี่นะพี่จะอุทานคำที่ แปลกๆมานะ เอาสุภาพสุภาพนะ
ไม่ใช่ มันเรียกชื่อเป็นชื่อค่ะ
เออละ
พี่ดวงใจพี่ดวงใจ
เออ นี่ดวงใจนะ
นี่ไงใส่ข่าใบคล้ายใบมะกรูดอร่อยมากค่ะ
อ่า น้องม่อนน้องม่อนใส่ใส่น้ำยำหน่อยแล้ว เนี่ยพี่อยากดูน้องม่อนเซ็กซี่จังเลยอะลุคแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นเลยโอ้โห
น้ำยำ
นี่
ใส่นี่เลยนะคะ
เอ้านี่นี่ใส่
อะไรจ้ะ
ใส่หน่อย
เลยใส่เลย
ผักกับ
นี่น้ำยำทำจากบ้านแล้วครับนี่น้องม่อนเทไปแล้วครับนี่
ใช่ค่ะ เหมือนเดะ
โอ้โหน่ากิ
นัก
นน่ากินครับ คือผมอยู่กับน้องม่อนมาประมาณ สามสี่ ปีครับเพิ่งจะเห็นน้องม่อนสวยก็วันนี้แหละ
โอ้โห
เซ็กซี่มาก
เพิ่งเห็นความสวยวันนี้
เออโอ้โหน่ากินมากน้องม่อน
ใส่มันหมดเลยเนาะ ตะไคร้ใบมะกรูดใส่มันหมดจะได้อร่อย
เออนี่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 เอาเลยพี่เต็มที่ไป
คนเลยคนเลยใส่
เอาเลยเอาเลย
กระมังมด
อืม
คนนะครับ
พี่เพิ่งใส่หอยไปนะผมผมไปกินหม้อที่มีหอยนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้เจอกันอีก ผมถือ
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่
อ่าไม่ใส่นะพี่นะ
จะได้ชิมไหม
อ่ะมอนชิมเลย ดูนางเอกชิมก่อน
กุ้ง
เดี๋ยวดูนางเอกผมชิมนะครับ
นี่ค่ะกุ้ง
นี่
จะเอากลับบ้านนี่นี่
อือหือยำกุ้งสดสูตรน้องม่อนครับน่ากินน่ากินครับนางเอกของผม
จะกินมันว่าอย่าเอาคั่วมัน
อืม
แล้ว
อร่อยมากเพื่อนแม่
เราร้อนก็ลงไปโดนน้ำมันนะ
เอาผักกลับ
อืมนี่อร่อยมากสุดยอดนะ
แม่ชิมไหม
พี่พี่ชิมพี่ชิมอันหนึ่งพี่
ชิมเลยค่ะ
อันไหนพี่ซื้อพี่ล่านี่พี่ล่าใช่ไหม อ่าคนนี้คือพี่ซื้อใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่พี่วางไว้เนี่ยม่อนอ่ะพี่ขอชิมสักตัวนะครับ
คนตกลงตกลงกดลงไปเลยมันต้องกด
มันตักกับพี่ที แม่นางเอกน่ารักมากครับวันนี้ลองดู
แล้วเอาหมูมาจุ่มข้างบนอร่อยมากน้ำน้อยก็ว่านี่
นี่มาเล่นน้ำปลานี่จะมาแต่งชุดไตนะเดี๋ยวไว้เข้าครัวให้แต่งชุดไตนะ มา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 ขอบคุณครับน้องม่อน
กินกับมะม่วงค่ะ
นี่
ว่าน้ำจิ้มเออเพชรมาช่วยแล้วนี่ยามึงอ่ะ
นี่ อืม
เกลี้ยงแหละ
เอาพูดไปก่อนละ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากนะ เอาน้ำจิ้มสับปะรดเทหน่อยแหละ
อืม มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ
คุณไหมอร่อยมาก ต้องกินอย่างนี้
อืม บรรยากาศดีมากเลยลองดู
ตะเกียบอยู่ข้างใน ช้อนอยู่ตรงนู้น
เอาเลยครับนี่อุปกรณ์นี้แขวนบนเรือแบบนี้เลยนะครับนี่ <laughs> ไม่ต้องไปไหนไกล ชิลมากครับ
มามากินเลยซื้อมากินแล้วก็ถ่ายเลยเลย
เล่นน้ำได้เลยครับร้อน
นะเอา
เจเน่มาชิม
เอาลูกกล้องเราถ่ายเอา
เอาเลยมาชาบูมอนมอนเปิดชาบูก่อนโอ้โหนางเอกน้องสาวเราก็น่ารักพี่แน่ชิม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 นะพี่ผมก็ห่วงน้องม่อนยัง
เอาซื้อ ชิมชาบูเอาปลาหมึกเอาปลาหมึก
ครับซื้อชิมครับซื้อชิม
นั่นน่ะ
โอ้โหแม่ครัวบริการดีมากเลยเอาเลมอนนะ
นี่นะ จุ่มก่อน
อืม
อ่านี่นี่จุ่มอะไรนี่ค่ะ
ก่อนแล้วไปจิ้ม มันมีสองรสน้ำจิ้มสองรส มาเลย
กินกินด้วยกันครับพี่ครับ
มา
เดี๋ยวเราถือให้นางเอกก่อนโอ้โหนี่ให้น้องม่อนชิมพอนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นน้ำกับน้องม่อนแล้วนะ ไม่ให้น้องม่อนดูหรอกเอ้ยไม่ให้คนดูดูน้องม่อนลอยน้ำได้นะ <laughs> น้องม่อนนี่ไม่จมน้ำนะ
มีห่วงยางคนเดียว
รุ่นน้องม่อนนี่คือลอยน้ำได้อย่างเดียวเลยครับนะห่วงยางน้องม่อนสองชั้น
นี่ค่ะ
นี่
อืม
น่ากินน่ากินครับนี่สุด
อืม
ยอด
ยอดสุดยอดนะ
อร่อยมากเลยแน่
โอ้โหนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะให้บรรยากาศพาไปครับในวันนี้กับการเดินทางมาที่ริมน้ำปายกับการมาหาหอยของสาวงามตามท้องเรื่องซึ่งเป็นสาวไทยใหญ่นะโดยเฉพาะน้องม่อนเราครับก็มีหลานสาวมาด้วยครับก็สาวแสนหวีน้องคำซื่อครับ
แม่ชิมไหม
เอาเลยน้องม่อนเดี๋ยวจะดูคลิปเต็มๆในช่องตอนที่น้องทำอาหารใส่ชุดไตนะครับเราลองว่าเด็ด
อ่ะชิมหนึ่งคำ เอาป้อนให้พี่อันแน่เลย
ไม่ป้อนแล้วมั้ง
มามามาได้มาโอ้โหน้องม่อนคือน้องม่อนนี่นะโอ้
โอ้ยโกนแล้วล่ะโกนน้ำจิ้มนะข้าวคั่วอยู่ใต้มัน
คือคือน้องม่อนนี่นะแหมนะถ้าไม่ใช่ปีว่าเป็นน้องนี่จะจับเป็นนางเอก
แต่มึงจะจิ้มนานมันเหนียว
อันดับต้นๆของช่องเลยนะ
ดูดูมา เขาเรียกจิ้มจุ่มอย่าจิ้มนานจิ้มนานมันเหนียว
อืม
สุดยอดไหมคะ
ยอดว่ะหอมปลาร้าด้วย ดีมาก
ปลาไม่ใส่มีน้ำปลา
อร่อย ตอนนี้พวกเราอิ่มกันเรียบร้อยนะครับก็เริ่มที่จะมาหาปลากันแล้วครับก็มีแหสองปากให้พวกเราได้หาแล้วก็น้องม่อนกับน้องมีซื่อก็จะรับอาสา
ค่ะ
ไปดำหอยนะ
น้ำหอยน้ำหอย
เมื่อกี้หอยได้ไม่กี่ตัวสองสามตัวมันน้อยไปอะพี่อยากกินหอยที่มันเยอะกว่านี้น้องม่อนจัดให้พี่ทีนะ
ได้ค่ะ
ก็เลยมาน้ำลึกๆนิดนึงนะครับก็เอาประมาณแค่เอาเอาเอาคอโผล่มาก็ได้เนาะ โอ้ยลึกเว้ยตรงนี้ลึกแต่ว่าน้ำน่าเล่นครับนะเราก็ร้อนมากด้วยคือตอนนี้ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะนะมันเป็นอะไรที่ดีมากเลย วิวก็สวยนะครับนางเอกก็น่ารักด้วยลูกดู นางเอกน่ารักมากเลยครับดูวันนี้ โอ้ ตอนนี้ทุกคนอิ่มแล้วนะครับนี่ออกมาหว่านแหกันแล้วครับนี่พี่คนที่มากับเราก็เอาแหเดินไปข้างหน้าครับตรงนู้นน้ำจะลึกหน่อยหนึ่งครับเพื่อที่จะไปหาปลาแล้วก็เอามาทำอาหารกันเพิ่มเติมคืนนี้ไม่ใช่คืนนี้แต่ต้องเย็นนี้เราจะอยู่กันยาวๆครับเพื่อเก็บบรรยากาศแล้วก็เรื่องราวดีที่สุดเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องทำงานไงคนที่นี่ก็เลยใช้ชีวิตกันเต็มที่ในการที่จะเก็บความสุขให้ได้มากที่สุดนะ ไปดูน้องม่อนแล้วก็มีชื่อของเราครับว่าได้หอยเยอะไหมนะ มาดูความเซ็กซี่ของน้องเอกกับผมนะครับว่าน้องม่อนปกติแล้วอาจจะเห็นแต่ความน่ารักใช่ไหมวันนี้ผมขอให้เธอเซ็กซี่หนึ่งวันครับกับชุดเล่นน้ำของเธอ
เย็นนี่เจอหอยแล้ว
ไหน ขอดูหน่อย
นี
โอ้โห
่
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
เจออยู่
โอ้โห
ได้สองตัว
ได้สองตัว
ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ไหนพี่ดูดิใหญ่มากครับโอ้น้องม่อนเป็นคนดูดิดูแบมือหน่อย มือมือไอ้นี่แหละมือย่นเลยอ่ะเออย่น
มืออะไรคะมือ
คือคือลงน้ำนานมากนะ
งม ใช่ค่ะ
คือคือจะดูมือย่นแล้วอย่างอื่นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคุยแล้ว เท้าก็น่าจะย่นตาม นี่หอยใหญ่มากโอ้ยตัวกับเท่านิ้วเลยนะ
ย่นมากค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะ
ปกติใหญ่สุดตัวเท่านี้ไหมน้องม่อน
ตัวใหญ่เท่าเนี้ย
นี่ค่ะ
โอ้ยมีซื้อมี่ซื้อก็ได้โอ้โหแถวนี้หอยใหญ่เว้ยเอาละเว้ย
นี หอยใหญ่มากเลยอะ
เราจะไม่ขึ้นจากน้ำแล้วอย่างนี้นะให้สองสาวงมหอยกันดีกว่า น้ำน่าเล่นมากเลยผมยังอยากไปเล่นเลยเนี่ยดูดิ นะคุกเข่าหาเลย นะ
โอ้ยนึกว่าหอยไม่ใช่ไข่เต่า
ไม่ใช่หอยขี้ไม่ใช่นะเราจะได้ถึงหม้อไหมน้องม่อนว่าพี่เขาหวานแหเราเร็วจังอะ
ไข่เต่า ใช่ค่ะเนี่ย
ได้ไหมพี่ ขับไปหวานแหมาอีท่าไหนว่าได้ผมรู้หวานไปแล้วนะ มัวแต่อยู่สาวๆได้ไหมน้องม่อนโอ้โหน้องม่อน
ได้อีกตัวหนึ่ง
ได้ตัวนึงโอ้โหน่ารักจังเลยน้องม่อนนี่
<laughs>
คืออยู่กับม่อนเนี่ยไม่อดตายนะ
ไม่อดค่ะ
แต่ว่าจะอดอยาก
<laughs>
แล้วดูเดี๋ยวนี้น่ารักมากเลยดู
ที่ไข่เต่า <laughs> ไม่ได้กินไหมเอาไปตากแล้วกินได้นะเนี่ย
จริงเปล่า
จริง
พี่ถามมีซื้อมีซื้อบอกกินไม่ได้เนี่ย
กินได้ยายเอาไปกินประจำเนี่ย
เอ้าเหรอ
เอาไปตากแห้ง
แล้วก็มาทำยังไง
แล้วก็ไปทำอาหาร
อืม
เอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็ตากตากเสร็จก็เอาไปหุงกินอ่ะ
อืม อืม
ยายกินประจำ
เหรอ
อันนี้จริงๆไม่ได้พูดเล่นจริงๆยายกินประจำค่ะ
เหรอ จัดไปแต่ว่ายายไม่อยู่แล้วใครจะทำให้กินอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวน้องทำให้กินก็ได้
เนาะเออนะน้องม่อนน่ารักครับน้องสาวของผม เใครอยากมาขอก็ สินสอดก็สองแสนไว้ข้างหลังนะ ถ้าเดี๋ยวผมไม่มีคนช่วยทำงาน <laughs> น้องสาวคนสวยนะ น่ารักมากเลยน้องม่อนเรา เดี๋ยวเราจะหากันเรื่อยๆนะม่อนนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวหาไปเรื่อย
แล้วเขาได้ปลาไหมพี่ได้ปลาไหม ไม่ได้ได้ปลาไหมครับ อ๋อยังยังแต่ว่าตรงนู้นน้ำลึกน้องม่อนจะไปด้วยกันไหม
ๆตรงนั้นน่ะน้ำลึก
อยาก
ไปไปด้วยกันก็ได้ค่ะ
อ่ะนะ
ไปค่ะ
พาน้องม่อนไปเล่นน้ำดีกว่าไม่รู้มีซื้อได้เปล่าซื้อมา ได้เยอะยังมีซื้อ มีซื้อลงไปดำหอยได้แล้วนะครับนี่
โอ้ได้อีกแล้ว
ปลาโช
มันเล็ก
มันเล็กนะ
ได้อีกตัวสองสามตัว
โอ้น้องมีซื้อแค่พอกินก็พอน้องมีซื้ออย่าอย่าให้คนดูพี่เห็นหน้านะเดี๋ยวเขาจะไม่ไปดูน้องมีซื้อใส่ชุดไทย
ห้ามให้เห็นหน้าห้ามให้เห็นหน้า
ก้มๆหมวกไว้ก้มๆหมวกไว้เออนะโอ้
โอ้ยนี่มีแบบตัวเล็กด้วย
ใหญ่จัดเลยนี่
อันอันนี้ใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวเล็ก
ใหญ่นะเออนี่ใหญ่โอ้ใหญ่แตกต่างนะมีซื้อเทใส่มือพี่หน่อย นี่ครับโอ้โหใหญ่จัดเลยนี่
นี่ใหญ่
เออกับตัวเล็กนะ แต่อะไรก็ไม่ใหญ่เท่ามอนแล้วลองดู
โอ้โห
<laughs> ม่อนจะลอยน้ำครับนะต้องดูให้ดีครับนะไม่งั้นม่อนจะลอยไปตามน้ำครับเราต้องอยู่ข้างหลังน้องม่อนไว้
ค่ะ
ไปครับเดินไปตามบริเวณโซนด้านหน้าครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปหอยที่หาได้แล้วก็ปลาที่ได้และก็เราจะเอามาทำอะไรกินต่อนั้นทันเวลาหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนต้องต้องกลับไป <coughs> ที่เมืองครับแล้วเรือเขาก็ต้องมีเวลากลับด้วยนะครับเดี๋ยวเราชม อันนี้เราจะต้องนั่งเรือไปหรือว่าไงน้องม่อน
เดี๋ยวหาลองพี่ล่า ล่า ล่า
บอกว่าพ่อจะไปทอดแห
พอที่ไหน
ไปเลยไปทอดแห
เราจะมาดูหนุ่มน้อยคนนี้หว่านแหสักหนึ่งเปิดครับแล้วเราก็จะ ไปเล่นน้ำนะครับเขาบอกว่าตรงโซนเนี้ยเป็นแก่งหินจะมีพวกปลาเต็ดเนี่ย เยอะอยู่นะครับเวลาดำเอาหว่านเสร็จเขาก็จะลงไปคลำเอานะครับ จะไม่ได้ดึงมาทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าดึงมาทีเดียวคือหลุดนะแล้วก็แหมีสิทธิ์ขาดได้ครับ อ่าลองดูว่าจะเซียนไม่เซียนนะได้อยู่แล้ว จะเล็กจะใหญ่อยู่ที่อยู่ที่ดวงครับนะ โอ้ชม แค่นี้เอง เหมือนจะไม่บานอ่ะ <laughs> อ๋อแห่มันเป็นอย่างนี้เลยครับนี่ อ้าวมีซื้อมามามาช่วยพี่จับปลาแล้วมีซื้อ นางเอกมาช่วยผมมาดูดิ มาดูดิได้ไหม ได้ไหม เอ๊นางเอกเรานะสาวแสนหวีอยู่ที่นี่นี่นะ ไม่ได้ มีซื้อวานแห่สักทีไหมฮะ เอาไหม
หมอ
ไม่เป็นเนาะ เฮ้ยอย่างนี้คนหวานแห่ก็มีกำลังใจดีมีสาวๆมารอปลดปลาเนี่ยไม่ได้นี่เขามารอปลดปลาเนี่ย
ไม่ไม่มี
ฮะ
จึกไม่มี
เชือกไม่มีอ๋อกลัวมันขาดนะอ๋อ เออไม่เป็นไรคือเชือกไม่มีแห่มันปลิวไปตามตามน้ำไงไม่อยู่ไง
เดี๋ยววัน
นี่น่าจะเป็นหนุ่มไตเหมือนกัน วันนี้เขาเวียว่านว่านแห่ไม่เหมือนเรานะลองดู เออไม่เหมือนเราเว้ยขับพาดบ่าเว้ย เออเขาไม่ว่านแห่ไม่เหมือนเราเนี่ยขับพาดบ่าขับพาดบ่าทางขวานะครับแล้วเขาก็เวี่ยงดูนะ เออผมว่าผมเทพเหรอมีคนเทพกว่าผมอีกนะ อ๋อแต่อ๋อคือมันมันเชือกไม่มีมันเลยไม่บานเขาเลยไม่กล้าปล่อยอ๋อ เข้าใจแล้วเพราะว่ามันไม่มีเชือกก็เลยดูกันแถวนี้ ไม่ไม่ไปตามน้ำแน่เลย ได้ไหมลองดูก่อน ไม่ได้นะครับ ยังไม่โดนตัว นี่ดีกว่านางเอกเราเล่นน้ำแล้ว
เทตรงนั้นตื้นเลยมันเป็นว่ามันตายหรอ
เฮ้ได้เยอะไหมโอ้โห อันนี้คือปลาที่พี่หาเองเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับผมครับผมครับผม
โอ้โหเพอแป๊บเดียวพี่ไปหาปลาเต็มตะคองเลย นางเอกกับผมไปรอปลดปลากันคนขับเรือตั้งนานพี่ไปแอบวางตรงไหนมาเนี่ย โอ้โหตกใจไม่เคยเห็นปลาครับ
โอ้ย
โอ้ย ปลากระทิงครับ ปลาตองครับโอ้ นี่ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับนี่น้ำปลายครับปลากระทิงนอง
อร่อยป่าสังเงเหมือนลุงที่กินเมื่อกี้
ไม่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 มีสังแงะนะครับเนี่ย
อันนี้ปลาแค้วครับปลาแค้วปลาหลาดปลาหลาด
ปลาแก้วปลาแก้วเนี่ยเนี่ยปลาลาดเออ
อันนี้ปลาตองปลาตองครับนี่ปลาตอง
เออโอ้โหพี่เขาเก่งมากไปหว่านได้กี่ทีเขาได้ปลาเป็นตะข้องเลยอ่ะ แล้วก็นี่พวกปลาสร้อยอันนี้ปลาดำเนาะ
นี่ปลาดำ
โอ้ยมีกุ้งอุ้ยไม่เคยเห็นกุ้งเลยนี่อุ้ยมีกุ้งมีกุ้งขอดูกุ้งหน่อยไม่เคยเห็นกุ้งน้ำปลาโอ้ดูปลาแค่หน่อยพี่
นี่ปลาแคะ
ปลาแค่ปลาแค่
อันนี้เว่มันครับเว่มันครับ
ลูกมัน
ลูกมันคือ
เอ้ยกุ้งทะเลกุ้งแม่น้ำ
นี่นี่ดูกุ้งครับกุ้งกุ้งกุ้งน้ำปลายตัวใหญ่ครับนี่โอ้โหตัวใหญ่เนี่ย ใหญ่กว่าหอยอีกว่ะมอนมอนหอยเอาหอยตัวใหญ่มาเทียบดิ
เฮ้ยหอยเรามีนี่
โอ้ใหญ่พอกว่าหอยเลยว่ะ
เอาออกไปทั้งตัวแล้วหอย
สามตัว สามตัวก็เต็มมืออ่ะ
เอาไปใส่
โอ้ดู นี่
โอ้ยมีโอ้ยกุ้งอันนี้กุ้งน้ำปลา
โอ้ น้ำปลายก็ก็ถือว่าใหญ่นะอืมน้องม่อนมือน้องม่อนข่าวจำพี่ขอจับหน่อยนะ คนนี้จะอิจฉานะ นี่แหละโดนด่าและน้องสาว น้องก็ไม่เว้นเลย
อันนี้กุ้งที่เขากินเหมือนกุ้งเต้นเลยเนาะ
<laughs> อันนี้น้องนะครับบอกก่อน ใช่ใช่นี่
แต่ว่ามันตัวใหญ่กว่า
นี่นี่นี่ถ้าถ้าสมมติว่าเอาเอามาทำยำกุ้งสดนี่คือน่าจะอร่อยเหมือนกันเนาะ
อร่อย อันนี้อร่อยกว่า
อร่อยกว่าถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำ
อันนี้ต้องทอด
ใช่
นะ
พี่อันนี้ทอดชุบแป้งทอดอร่อยกุ้งมันกรอบทั้งตัวเลยอ่ะ
นี่นะครับอ๋อ ได้ฮะ ก็โอเคนะถือว่าเห็นปลาแล้วจะทำอะไรกินก็เขาว่าไปตามนั้นนะ ขอบคุณน้องม่อนมากเลยที่อุตส่าห์มาเป็นนางเอกให้พี่พาพี่มาเจอหอยเจอกุ้งเจอปลานะครับแล้วก็น้องคำซื่อด้วยนะขอบคุณมากนะครับ
ปลา ค่ะ
แล้วก็พี่ล่าแล้วก็พี่ตาย
พี่ไก่เอ้ย
พี่ต่ายอรไทยไม่ใช่นะ
แล้ว แล้วก็พี่ไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ
กับคนขับเรือ
ยอมยังก็
ลุงยอมชื่อลุงยอมลุงยอมรู้แล้วลุงยอมชื่อลุงยอมรู้แล้วลุงยอมชื่อแล้วนะที่พาผมมาเที่ยวนะได้กินอาหารอร่อยๆครับแต่ว่าอันนี้ไม่รู้เขาจะไปทำต่อหรือเปล่าอาจจะแบบเอาไปกินที่บ้านก็ได้นะเพราะเราไม่มีเวลาพอนู่นอีกตัวครับ นะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณคนที่ตามชมนะครับไปแล้วนะครับนะ แหมพี่ขับไปแอบโชว์ฝีมืออยู่คนเดียวผมไม่เห็นนะเสียดายมากเลย นะ นางเอกผมก็เลยไม่ได้จับปลาเลยอุตส่าห์ไปกับอันนี้ทัวร์เลยผิดหวังครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับกับทีมใหม่นะครับรอทุกคนอยู่นะรอชม โอ้ดูดิ ลายคล้ายๆปลากระทิงแต่ไม่ใช่นะครับปลากรวน
นี่ตัวเล็ก
นี่คือว่าตัวเล็กนะตัวใหญ่กว่านี้ก็มีนะโอ้โหแล้วดู โคโนเสียมเรียงเป็นแถวครับกดหัวเสียมห้าตัว หกตัว